สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นถุงตดค่ะเป็นถุงตดนะนี่
ถุงตดนะ
แบบโปเกมอนนะคะ
โปเกมอนโก
ก็จะมีปิกาจูแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้เหมือนเต่าเลย
แล้วก็ เต่า เต่าค่ะเป็นเต่า
นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นน้องเรานะคะจากช่อง
C H H L นะคะเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ
C underscore H H L นะคะ ก็เพิ่งจะสร้างสร้างช่องนะคะ ก็จะมาโปรโมทให้น้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะสร้างนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเล่นถุงตดกันเลย เราก็จะเล่นไอ้ถุงเล่นไอ้ถุงนี้ก่อนนะคะ เป็น
ลองบีบก่อนลองบีบก่อน
เต่าไม่อะไม่บีบอะกลัวเหม็นเหม็นมือ โอเค ทิ้งลงนะคะ เราจะเหยียบใช่ปะ แนะนำว่า
ใช่
ไม่ให้เล่นในบ้านนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นนะคะ ต้องออกมาเล่น
ตัวนี้เป็นนอกบ้านนะคะ
เหยียบเลยค่ะ คุณซีคะ
เอา
อ้าย มัน
เห็นไหมมันจะบูบูขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาเอ้ย
มันแบบ ว้าย เฮ้ย
เฮ้ย
มันระเบิด เหม็นไหมอะ
มันก็ธรรมดา
ทำไมไม่มีกลิ่นอะเออ
ยังบอกอยู่ว่าตัวนี้มันไม่เหม็น เหม็นไหม
มันแบบกลิ่น
หอม
เฮ้ยกลิ่น กลิ่นเหมือน ผงซักฟอกอะ ซื้อมาจากร้านอะไรนะ ขายของชำหน้าบ้านนะ
เป็นมันไม่เหม็นนะมันเหมือนผงซักฟอกเนาะเขาบอกว่าเหม็นนะ
ไม่เหม็น นะคะ อีกถุง
ก็เดี๋ยวเราอีกถุงหนึ่งนะคะ
จะเล่นไหมคะ
ว่ามันจะเป็นยังไงบีบดูวะ
คราวนี้บีบนะคะ
ไม่ได้ค่ะ
คุณซีบยังไม่บีบค่ะ
มันไม่ได้ค่ะ
เอาใหม่ค่ะ จะเหยียบจริงๆอ่ะ
อ้าว
เหยียบ
อ้าว ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ใส่รองเท้าเหยียบอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
นี่
กินเหมือนเดิมหรือเปล่า
เออ มัน
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ได้มัน
จริง <laughs> มันไม่เหม็น
เออ เขาบอกว่ามันเหม็น
ดมดูดมดู
ท่านผู้ชมคะลองดมดูค่ะ
<laughs> มันออกจากกล้องเลยนะนี่ไม่ใช่แบบนี้นะมันเป็นแบบข้างหน้ามันจะมีแบบผู้ชายกับคน <laughs> มันจะมีสองคน
ผู้ชายกับรูปตดใช่ปะ
ใช่ มันจะมีรูปก้นแล้วก็จะ
ตดด้วย
ตดอย่างนั้นเลย
หยุด
น่าจะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องเราด้วยนะคะ ก็วันนี้มาเล่นถุงตดแต่ว่า
อย่าลืมกดไลค์ช่องพี่เราด้วยนะคะ
มันไม่เหมือนตดอ่ะ
แล้ววันหน้าเดี๋ยวจะเอามาเล่นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เอาถุงตดอีกแบบหนึ่งมาเล่นนะคะ
แบบ แบบจริงๆเลยนะคะมาเล่น
อืม
โอเคนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะคุณซี
บ๊ายบา ย
ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะคะ